สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูเมย์อีกแล้วในรายวิชาสุขศึกษานะคะ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับหัวข้อระบบทางเดินหายใจกันค่ะ การหายใจนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า respiration นะคะ การหายใจเนี่ยเป็นการนำอากาศหลุกเข้าและก็ออกจากร่างกายนะคะ ส่งผลให้แก๊สออกซิเจนนะคะทำปฏิกิริยากับสารอาหารจนได้พลังงานได้น้ำนะคะ แล้วก็ได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ กระบวนการหายใจเนี่ยจะเกิดขึ้นกับทุกเซลล์ตลอดเวลา โดยจำเป็นที่จะต้องอาศัยโครงสร้างสองชนิดก็คือกล้ามเนื้อกระบังลม แล้วก็กระดูกซี่โครงของเรานะคะ ซึ่งก็จะมีกลไกการทำงานของระบบหายใจดังนี้ค่ะ การหายใจเข้านะคะ นักเรียนลองหายใจเข้านะคะอ่ะ เรามาหายใจเข้าพร้อมกัน สูดเข้าลึกๆ นักเรียนจะสังเกตว่าหน้าอกนักเรียนนะคะ เกิดการ เป็นยังไงลูก สูงขึ้นใช่ไหมยกขึ้นใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะว่าการหายใจเข้าเนี่ยจะทำให้กระดูกซี่โครงเราเนี่ยเลื่อนสูงขึ้น แต่ในทางกลับกันการหายใจเข้าเนี่ยกระดูกซี่โครงเลื่อนขึ้นใช่ไหมคะ แต่กระบอกกระบังลมนะคะ จะถูกการกดให้มันต่ำลงนะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะคะ หายใจเข้าซี่โครงสูง แต่กระบังลมนะคะจะต่ำนะคะ โดยการทำแบบนี้นะคะ จะทำให้ปริมาณของช่องอกของเรานะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ ความดันอากาศบริเวณรอบๆนะคะ ของปอดเนี่ยจะลดต่ำลงกว่าอากาศภายนอกนะคะ อากาศภายนอกจึงเคลื่อนเข้าสู่จมูกนะคะ ผ่านหลอดลมแล้วก็ไปที่ถุงลมปอดของเราได้นะคะ ในทางตรงกันข้ามกันถ้าหายใจเข้าแล้วปุ๊บลองหายใจออกดูลูก พร้อมนะคะ หายใจออกลองหายใจออก เป็นไงคะ หน้าอกของเรา จะต่ำลงใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะกระดูกซี่โครงเราจะเลื่อนต่ำลงนะคะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้ากระดูกซี่โครงเราต่ำนะคะ กระบังลมเราจะสูงขึ้นนะคะ สิ่งที่ทำให้เป็นอย่างนี้เพราะว่า เวลาเราหายใจออกเนี่ย ลมมันจะออกไปแล้วใช่ไหมลูก ปริมาณของช่องอกเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงใช่ไหมคะ ดังนั้นความดันอากาศในรอบๆปอดของเราเนี่ยจะสูงกว่าอากาศภายนอก อากาศภายในนะคะ ถุงลมปอดจึงเคลื่อนที่จากถุงลมปอดเนี่ยไปสู่หลอดลมแล้วก็ออกทางจมูกของเรานั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอวัยวะนะคะที่เป็นระบบทางเดินหายใจนะคะ การหายใจเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่โพรงจมูกของเรานะคะ การหายใจเข้าหายใจออกจะเริ่มที่โพรงจมูกของเราผ่านหลอดคอผ่านกล่องเสียงนะคะ ผ่านหลอดลมใหญ่นี่หลอดลมใหญ่อยู่ตรงไหน อยู่บริเวณคอของเราเวลาเราจับไปเราก็จะเจอนะคะ จับบริเวณข้างหน้านะคะ อ่า จะสัมผัสได้เลย พอผ่านหลอดลมใหญ่เนี่ยเราจะเจอหลอดลมเล็กลูก จะอยู่บริเวณตรงขั้วปอดนะคะ นี่ ลักษณะนี้ลูก หลังจากนั้นมันก็จะเชื่อมต่อกับปอดลูก ปอดก็จะมีปอดมนุษย์เรานะคะ ก็จะมีสองข้างนะคะ ก็คือปอดข้างซ้ายกับปอดข้างขวานะคะ จะอยู่บริเวณไหนก็จะอยู่บริเวณ อกของเรานะคะ บริเวณซ้ายบริเวณขวาข้างละหนึ่งนะคะ ซึ่งในปอดเนี่ย ก็จะมีทั้งเยื่อหุ้มปอดนะคะ แล้วก็จะมีถุงลมที่อยู่ข้างใน ถุงลมนี้มีความสำคัญมากในการแลกเปลี่ยนก๊าซนะคะ ออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีกระบังลมอยู่ด้วย กระบังลมจะอยู่บริเวณนี้ค่ะ ใต้ปอดตรงนี้ของเรา ส่วนซี่โครงที่ครูบอกเนี่ย มันก็จะเป็นตรงนี้ที่หุ้ม ปอดเราไว้เพราะอะไร ซี่โครงเนี่ย ถ้าจำคาบที่แล้วได้จะรู้สึกว่ามันมีความสำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่เอาไว้ป้องกันอวัยวะภายในของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นปอดของเรานะคะ เพราะฉะนั้นซี่โครงก็มีความสำคัญนะคะ กับระบบหายใจของเรา อันนี้คือ เรื่องราวคร่าวๆนะคะ ก่อนก่อนที่เราจะไปดูคลิปวิดีโอนะคะ ให้ความรู้ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ จากของกระทรวงศึกษาธิการของเรา เดี๋ยวนักเรียนลองรับชมคลิปนะคะ จะได้เข้าใจว่าระบบทางเดินหายใจเนี่ย มันเป็นแบบไหนนะคะ
ทำไมจะจุกได้ล่ะครับคุณหมอ
เจมส์ลืมไปแล้วเหรอว่า เจมส์เพิ่งกินอาหารเสร็จ ระบบย่อยอาหารก็ยังทำงานอยู่
ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมอะไรต่อไป เจมส์ขอพักเหนื่อยด้วยการทบทวนเรื่องระบบย่อยอาหารอีกรอบได้ไหมครับ เจมส์ลืมไปแล้ว
ถ้าน้องๆ คนไหนที่อยากจะทบทวนเนื้อหาของบทเรียนเรื่องระบบย่อยอาหารในคาบเรียนที่แล้วไปพร้อมๆกับเจมส์สามารถคลิกที่ปุ่มกิจกรรมเพื่อเข้าไปทบทวนได้เลยค่ะ
คุณหมอจะให้เจมส์มาเล่นอะไรที่สนามเด็กเล่นนี่เหรอครับ
หมอก็แค่อยากให้เจมส์เปลี่ยนบรรยากาศมาสูดอากาศบริสุทธิ์กันบ้าง จะได้สดชื่น อ้าว แล้วนั่นเจมส์เอามือบีบจมูกทำไมล่ะ
เจมส์ก็แค่อยากรู้ว่าทำไมคนเราถึงต้องหายใจนะครับ การหายใจเนี่ยมีความสำคัญยังไงกับมนุษย์เราเหรอครับ
เป็นข้อสงสัยที่ดีมากเลยเจมส์ เราหายใจอยู่ทุกวัน แต่บางคนยังไม่รู้เลยว่าเราหายใจทำไม เพื่อให้เจมส์เข้าใจระบบการหายใจของร่างกายของเราได้ชัดเจนมากขึ้น เดี๋ยวหมอใช้กล้องขยายเนี่ยถ่ายภาพเจมส์ จากนั้นเรามาดูระบบการหายใจของเจมส์จากในกล้องขยายนี้กัน เจมส์สังเกตเห็นอะไรไหม เมื่อเราหายใจเข้าเราจะนำแก๊สออกซิเจนเข้าไปในร่างกาย ในขณะที่เมื่อเราหายใจออกเราจะปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายเรา
แก๊สออกซิเจนเนี่ยมีประโยชน์ยังไงเหรอครับ ทำไมร่างกายเราจะต้องหายใจเข้าเอาแก๊สนี้เข้าไปด้วย
ก็เพราะว่าร่างกายของเราใช้แก๊สออกซิเจนเผาผลาญอาหารเพื่อให้ได้พลังงานออกมาใช้ในการดำรงชีวิต ในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การเดิน การวิ่ง เป็นต้น
แล้วอวัยวะที่ทำหน้าที่ในระบบหายใจนี้มีอะไรบ้างเหรอครับ
ระบบหายใจของคนประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ ที่อาจแบ่งออกได้เป็นสามพวก คือ หนึ่ง อวัยวะที่เป็นทางเดินอากาศ สอง อวัยวะสำหรับแลกเปลี่ยนแก๊ส และ สาม อวัยวะที่ช่วยในการแลกเปลี่ยนแก๊สครับ
อวัยวะที่เป็นทางเดินอากาศมีอะไรบ้างเหรอครับ
อวัยวะที่เป็นทางเดินอากาศนั้น เริ่มตั้งแต่เมื่อเจมหายใจเข้า ลมหายใจเข้าจะผ่านเข้าไปที่แรกคือ จมูก ซึ่งจมูกนี้จะทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศ และขนจมูกจะช่วยกรองฝุ่นละอองบางส่วนก่อนอากาศจะผ่านไปยังหลอดลม
หลอดลมมีลักษณะเป็นยังไงเหรอครับ
เจมลองใช้กล้องขยายซูมเข้าไปดูสิ เจมสังเกตเห็นหลอดลมไหม หลอดลมมีลักษณะเป็นท่อกลวง เป็นทางผ่านของอากาศ จะแตกแขนงออกเป็นสองด้านเพื่อเชื่อมต่อกับปอด ซึ่งภายในปอดนี้จะมีอวัยวะที่ใช้สำหรับแลกเปลี่ยนแก๊ส
อวัยวะที่ทำหน้าที่สำหรับแลกเปลี่ยนแก๊สที่อยู่ในปอดคืออวัยวะใดเหรอครับ
เพื่อให้เจมเข้าใจได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวหมอจะใช้กล้องขยายเนี่ยซูมเข้าไปในปอด เพื่อมารู้จักส่วนประกอบของปอดกันทีละส่วนนะ ภายในปอดจะมีเยื่อบางๆเรียกว่าเยื่อหุ้มปอด เพื่อป้องกันปอดได้รับอันตราย มีขั้วปอดยื่นออกมาจากปอดทั้งสองข้าง และมาเชื่อมต่อกับหลอดลม เรียกว่าแขนงขั้วปอด ที่ปลายของแขนงขั้วปอดจะมีถุงลมเล็กๆจำนวนมากสำหรับเก็บอากาศ ถุงลมเหล่านี้เรียกว่าถุงลมปอด
เจมส์ขอใช้กล้องขยายซูมเข้าไปดูการทำงานของถุงลมปอดใกล้ๆเลยนะครับ
เจมส์จะสังเกตเห็นว่าถุงลมปอดนี่แหละที่ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนระหว่างแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สออกซิเจน
เราเรียนอวัยวะที่เป็นทางเดินอากาศและอวัยวะที่ทำหน้าที่สำหรับแลกเปลี่ยนแก๊สกันมา เอ แล้วอวัยวะที่ช่วยในการทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สมีอะไรบ้างเหรอครับ
อวัยวะที่ช่วยในการแลกเปลี่ยนแก๊สได้แก่ กล้ามเนื้อยึดซี่โครง กระดูกซี่โครงและกระบังลม
แล้วเวลาที่เราหายใจเข้าและหายใจออก อวัยวะที่ช่วยในการแลกเปลี่ยนแก๊สพวกนี้ทำหน้าที่ยังไงเหรอครับ
หมอไม่บอกดีกว่า แต่จะให้เจมส์สังเกตจากกล้องขยายนี้ เราไปเริ่มดูการทำงานของอวัยวะระบบหายใจเมื่อเราหายใจเข้ากันเลย
เจมส์เข้าใจแล้ว เมื่อเราหายใจเข้า กล้ามเนื้อที่ยึดซี่โครงจะหดตัว ทำให้กระดูกซี่โครงเลื่อนสูงขึ้น ในขณะเดียวกัน กระบังลมจะลดต่ำลง ทำให้อากาศเข้าไปในถุงลมในปอด พื้นที่ในช่องอกเราก็จะเพิ่มมากขึ้น ท้องเราก็จะป่องขึ้น อ๋อ ซึ่งเมื่อเราหายใจออก กระดูกซี่โครงจะเลื่อนต่ำลง ในขณะเดียวกันกับกระบังลมก็จะยกตัวสูงขึ้น ทำให้ถุงลมในปอดแฟบลง พื้นที่ในช่องอกลดลง ท้องเราก็จะยุบลง คุณหมอเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
หมอสะอึกนะ
แล้วการสะอึกเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
ช่วงนี้ชี้แนะ
แย่เลยนะคะ เวลาที่เกิดอาการสะอึกเนี่ย น้องๆหลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์สะอึกเหมือนที่คุณหมอเป็นกันอยู่มาบ้าง เอ แต่มีใครรู้บ้างไหมว่าการสะอึกนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร การสะอึกนั้นเกิดจากการที่กระบังลมทำงานไม่ปกติ เมื่อกระบังลมหดตัวอย่างรุนแรง ก็จะทำให้เกิดอาการดึงอากาศเข้าสู่ปอด ผ่านคอหอย อากาศจึงกระทบกับแผ่นปิด แล้วทำให้สายเสียงสั่นสะเทือน จึงเกิดเป็นเสียงสะอึก วิธีการแก้การสะอึกนั้นมีหลายวิธีด้วยกัน เช่น การกลั้นหายใจ ก่อนที่จะค่อยๆสูดหายใจเข้าลึกๆ เพื่อปรับการทำงานของกระบังลม หรืออาจจะทำให้ตกใจ เพราะเวลาที่เราตกใจนั้น เราจะสูดหายใจเข้าไปในปอดมากขึ้น และทำให้กระบังลมกลับมาทำงานได้ปกติค่ะ
คุณหมอสมศักดิ์หายสะอึกแล้วใช่ไหมครับ ฮึ ฮึ เอ๊ะ การจามเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอครับคุณหมอ
การจามเกิดเมื่อเราหายใจเอาอากาศที่ไม่สะอาดเข้าไปในร่างกาย ร่างกายจึงพยายามขับสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นออกมานอกร่างกาย โดยการหายใจเข้าลึกแล้วหายใจออกทันที คราวนี้เจมส์รู้หรือเปล่าว่าการไอเกิดขึ้นได้ยังไง
ไม่ทราบครับ
การไอเป็นการหายใจอย่างรุนแรงเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมหลุดเข้าไปในกล่องเสียงและหลอดลม โดยร่างกายจะส่งให้มีการหายใจเข้ายาวและหายใจออกอย่างแรงนะ เกิดเป็นการไอขึ้น เจมส์รู้ไหมว่าการหาวเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง
ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเจมส์ง่วงหรอกครับ
ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราง่วงเสมอไปหรอกเจมส์ การหาวนี้อาจจะเกิดขึ้นจากการที่สมองภายในร่างกายของเราขาดแก๊สออกซิเจน และมีปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ภายในถุงลมในปอดมากเกินไป ร่างกายจึงสั่งให้เราหาวขึ้น เพื่อสูดรับออกซิเจนเข้าไปในปอดเพิ่มมากขึ้น
แต่ตอนนี้เจมส์รู้สึกว่าร่างกายเจมส์จะต้องการพักผ่อนแล้วล่ะครับคุณหมอ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปนอนเถอะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาทำกิจกรรมสนุกๆกันต่อละกัน
น้องๆ คะ เจมง่วงแล้ว แต่น้องๆ ยังไม่ง่วงกันใช่ไหมคะ ถ้าน้องๆ คนไหนที่ง่วงแล้ว มาทำกิจกรรมสนุกๆ ให้ตื่นเต้นสนุกสนานกันดีกว่าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะ หลังจากนักเรียนได้ดูคลิปนี้แล้วคุณครูก็หวังว่านักเรียนจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ การเรียนการสอนในคลิปวิดีโอนี้มีแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ